เข้าวัดอยากเข้าวัด
เข้าวัดกัน
อยากเข้าวัดอะไร
มากขึ้นอะไรเงี้ย
เยอะอย่างเงี้ย
เงี้ยค่ะพระอาจารย์
ทุกวันนี้ศาสนาไม่ได้เสื่อม แต่คน ไทยเราเสื่อมศาสนา เพราะอะไรล่ะพอ เด่นโด่งดังก็จะต้องมีคนสกัดเพื่อให้ดับแต่ ถ้าไม่มีหัวเรือขึ้นมาตั้ง แล้วใครเล่าจะดึงให้อ่าวัยรุ่น เข้าวัดเข้าวาทำบุญสานต่อในพระพุทธศาสนา เหมือนอย่างตัวพระอาจารย์เองตัวพระอาจารย์บวชไม่ได้หวังนิพพานไม่ได้หวังอะไรทั้งสิ้นหวังแค่อย่างเดียวฉันบวชเพื่อสร้างวัดบวชเพื่อดูแลวัดบวชบวชเพื่อดูแลศาสนาให้ศาสนาดำรงคงอยู่เพราะทุกคนถึงเวลาตายก็ตายแต่ศาสนายังต้องคงอยู่สืบต่อไปจนกว่าชั่วลูกชั่วหลาน
อย่างพระอาจารย์นี่เปิดให้มารดน้ำมนต์ ทุกทุกวันไหนหรือว่ามีมีกี่วันเวลาไหนบ้างครับพระอาจารย์
วัน วันละกี่คิวอะไรประมาณนี้
การอาบน้ำมนต์ที่วัดน้องของพระอาจารย์ก็จะหยุดทุกวันจันทร์วันจันทร์ก็คือจะเป็นวันหยุดพักผ่อนอย่างวันหยุดพักผ่อนก็คือว่าคณะกรรมการไม่ไหวเหนื่อยเขาทำงานกันทุกวันแล้วใครที่จะมาก็คือมาถึงวัดก่อนแปดโมงเช้าของทุกวันก็คือจะมาต้องมาแจ้งชื่อว่ามากี่คนเพราะน้ำมนต์จะทำให้ตามคนที่มาแจ้งชื่อเท่านั้น
อืมเดี๋ยวอาจารย์ฝากถึงหลายๆคนในเรื่องของการใช้ชีวิตอะไรเงี้ยค่ะในเรื่องของธรรมะอะไรเงี้ยค่ะเหมือนหลายคนยังเข้าไม่ถึง
ก็ทุกอย่างนะครับก็จะต้องบอกพระอาจารย์ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่า คนเรา ขาดสติทุกวันนี้เพราะอะไรแล้วคนไทยเรา ก็ขาดความนึกคิดต่างๆหลายอย่าง นะครับก็คือคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนให้รู้ว่าคนต้องเป็นคนเพราะอะไรคนในต้องเป็นคนในที่นี้คืออะไรก็คือ คนเราฟังไม่สับจับออกไปกระเดียดเยอะ แล้วไม่รู้จริงก็ตีโพยตีพายคนไทยขอให้เราได้ด่าก่อนขอให้เราได้ว่าก่อนแต่ความจริงออกมาก็จะยกมือว่าขอโทษครับทุกครั้งแต่การดำรงชีวิตของเราดำรงชีวิตเพื่อให้เราดำรงคงอยู่สืบต่อไปความสุขจะเกิดได้ก็คือตัวเราสร้าง